สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะคือ แฟนเจนาเขาเก็บผักหวานค่ะ ข้างปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะ ผักหวานก็ หาเก็บลงมาให้ได้พอเก่งเด้อ นี่ค่ะ มี มีสี่ต้นห้าต้นค่ะ พอได้เก็บพอได้
มันไม่ได้โป้งหลายระวังน้ำโป้ง
แกง
ระวังน้ำโป้งมันแดดเม็ดแดด มันชันอยู่ตรงนี้
มันก็สิ
โป่งไรเฮ้ยมันหอนแล้วมันมีแหงโมโซโลอยู่
อืมของกันนั้นมีปงปง
มันมันฮ้อนได้สองมื้อแล้วมันมัน
อืม เออ
น้ำโป้งแล้วนี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืม
อ่ะขัดกระยังเรียบร้อย ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเอาห้างนกมาค่อยแน่
ทีเรือทางรถทีเรือใด
จ้าไปสิเลยละห้างนกเลย
อันนี้นั่นน่ะเอาไปเบื้องนก
อืม ค่อยเยี่ยวเสื้ออันคือเขาลงค่อยได้ของดีค่อย
เด้ อย่า
นั่นล่ะ
อย่าค้าง
เออไว้ให้กันแน่
มันไม่เปลี่ยนนะมา
ว่ามันเอาหนูมากินตัวนี้เลย
นี่ค่ะนางแบบเป็นเป็นอย่าทิมไหน
มันเอาหนูมาขอม
เจ้าขึ้นไปเก็บเอาชุดเลยทั้งเทิงน่ะตัวนั้นคือไม่เอาแต่แคบมันน่ะเอาไว้ให้มันแก่เผลอ
ที่เหอ
เทิง
ที่เหอไปต่อกระดาษอีกขั้นนึงไปรับกันได้
เจ้าอะไรมาขึ้นต้นเลยอีต้นพี่บ่
อืม
มาเก็บเอาพ่อแกงให้ได้แกง เมื่อเช้า
เข้าแล้วแขนมือสาว
แกงเธอดอกคอนแคน แซ่บแซ่บ พ่อแกงแล้ว เบิ้งลงมาเบิ้งดูใส่ มาค่ะ เอฟ ซี ท่านท่านใดอยากกินแกงผักหวานมาเลยนะคะ บ้านเจนาค่ะ เจส้มโอ มาเล่นก็อยากขอทุกที วันนี้จะได้แกงสักที เออตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะตัวกลางก้อนเออ เบิ้งเฮ้ยเบิ้งอยู่กันอย่างละมาเบิ้งดู เอามาเฮือนพี่น้องเบิ้งแน่นี่ มันมืดมันมัวนี่ค่ะนี่ค่ะผักหวานค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมีแต่อันสวยๆมีแต่ยอดสวยๆไปขึ้นเอาอีก
เอาคนประเทศอย่า
นี่ค่ะขึ้นไปอีกเอาอีกก่อน มันยังไม่พอแกง
ไปจังม่วงไปเดี๋ยวนี้แหละ อ้าว ที่เบิดเรื่อยๆ
มีบันไดขึ้นด้วยค่ะ
จะตั้งมันได้ปะ
ค่ะเช้านี้แกงผักหวานนะคะ แกงผักหวาน กำลังเก็บผักหวานค่ะ อ่า นั่นเก็บอยู่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ